แลนด์มาร์คเราคือร้านบะหมี่โหน่ง
ฮะ หมายถึงอะไร
จากที่เนี้ยไปที่ร้านบะหมี่โหน่ง30 กิโล
หมายถึงมึง ให้กูจากตรงนี้
40 บาท
อ่ะยังไง
30 กิโลไปร้านบะหมี่โหน่ง
ไปบะหมี่โหน่ง
ใช่ให้ขึ้นรถได้10 นาทีต่อ1คันจะขึ้นกี่คันก็ได้แล้วรถต้องเป็นรถกระบะเท่านั้น
ทำไมอ่ะ
ใครถึงบะหมี่โหน่งก่อนชนะ
ใช่น่ะตอนนี้เลย
ต
อนนี้เลย
เดี๋ยวอากาศอย่างนี้
บ่าย
โอ้โห
โทรศัพท์ห้ามด้วย
ถ้าเกิดว่าใครแพ้โดนอะไร
เอางี้ใครแพ้เลี้ยงบะหมี่โหน่งวะล่ะ
ใครไปถึงที่หลังจ่าย
ค่าบะหมี่โหน่งวะล่ะ
ได้
อย่าแพ้ผมนะ
อย่าแดกเยอะนะอย่าแดกเยอะนะ
โทรศัพท์โดนนะ
อยู่รถแล้ว
กระเป๋า
ตังค์ด้วยครับ
กระเป๋า
ตังค์มีไหม
ไม่มีเลย
มาเร็วๆๆๆเดี๋ยวขอบคุณเขาก่อน
เฮ้ยรถยังไม่จอด
ขอบคุณนะครับร้านพี่โหน่งไปด้านไหนครับ
เฮียดูไม่น่าไว้ใจอ่ะ เดินไหมเหลืออีกโลนึงเดินนะ เฮ้ย
เดี๋ยว
ตกรถ
เฮ้ย จากตรงนี้มันจับแล้วเหรอว่า30 โล
จับแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมเร็ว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 พี่ครับผ่านร้านบะหมี่โหน่งไหมครับ
ไม่ค่ะจะไปเก่งสามชั้น
แล้วมันไอจากตรงนี้ไปบะหมี่โหน่งอ่ะมันผ่านไหม
สี่แยกไฟแดงครับ
มันสี่แยกไฟแดงอยู่ไกลนะคะพี่
อ่ะงั้นไปจอดผมตรงนั้นได้ไหมแต่ตรงนั้นมันไปต่อร้านบะหมี่โหน่งได้ไหมผมต้องโบกจากตรงนั้นไปต่อได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมจอดให้ผมลงสีแดงผมขอนั่งหลังได้ไหมขอบคุณครับผมผู้มีอุปการะคุณผมครับผมไปครับผมไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วขอโทษนะพี่
เฮีย
ร้านของ ATV เมื่อกี้เขาให้มา
เขามาถึงก็เริ่มเลย
เฮ้ยแก้มชั่วโมงเนี่ย
ถามทางเขาก่อนนะถามทางเขาก่อนนะ
เดี๋ยวถามทางหน่อยครับ
บะหมี่โหน่งที่ต้องย้อนไปอีก ไกลมากเลย
พี่รู้จักทางรังสิตไหม
ไม่รู้จักเลยเลยค่ะ
พี่ผ่านไปทางไหนขอติดรถด้วยได้ไหมครับ
เนี่ยหนูไปตลาด
อ๋อเอาใกล้
ไปแค่ตัว
ใกล้ๆกับตรงไหนตรงไหนก็ได้
หนูนั่งได้แค่10 นาทีอ่ะ
ถึง10 นาทีไหม
ไม่เดี๋ยว10 นาทีหนูเคาะแล้วพี่จอดให้หนูลงได้ไหม
หมายถึงว่าพี่เคาะผมจอดเลย
ใช่
ใช่ครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
นี่แต่ขยะเหม็นหน่อยนะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตกรถ
เดี๋ยว
โอ้โหเกือบตาย เกือบ
รถเราวัยรุ่นรถเราเร็วกว่าเขา
โอ้โหเกือบตาย
ตอนนี้มีเวลา10 นาทีแถวนี้น่าจะเป็นคนนครนายกนะน่ารักนะ เขาเป็นคนแบบมีน้ำใจอ่ะ
ยัง
คันเดียว คันเดียว เอางี้ไหมพอคันนี้ปล่อยเราลงใช่ไหมเราโบกคันนี้ต่อ ไม่เป็นไรคันนั้นน่ะให้เขาแซงไปก่อน
ตอนลงเราขยะไปทิ้งให้เขาไหมพลเมืองดี
อุ้ยอุ้ยคันหลังไม่แซงว่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณนะฮะ ยากนะที่จะโบกรถอะแล้วเขาจะช่วยคนนะเพราะว่าสมัยนี้พวกมิจฉาชีพเยอะ เขาก็แบบต้องระวังอะแต่ว่านี่แบบเขามีน้ำใจมากใกล้แล้วอะยังไงก็ต้องใกล้ลงแล้วนะกูมาทำอะไรกูเนี่ยโอ้ย เหลืออีก4 นาที
4 นาทีที่ได้ประมาณ4 โลนะ
4 นาทีเรานั่งได้อีก4 นาทีนะ โทษครับพี่ ไปมาเร็วๆๆๆเดี๋ยวขอบคุณเขาก่อน
เฮ้ยรถยังไม่จอด
พี่ขอบคุณนะครับร้านพี่โหน่งไปด้านไหนครับ
เดี๋ยวผมจะไปส่ง
ไม่ต้องไม่ส่งครับผมนั่งได้แค่10 นาทีครับภารกิจผมต้องเลี้ยวขวาใช่ป่ะขอบคุณมากครับผมขอบคุณโชคดีนะครับขอบคุณครับ
ไปเร็วฝั่งนู้นก่อน
เร็วๆเยี่ยครับต้องไปฝั่งนู้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เขาบอกให้ไปด้านนี้ใช่ป่ะพี่โหน่ง แต่เขาบอกด้านนี้ใช่ป่ะ มันไม่มีรถมาถ้าเขาดักก่อนเราอะเราจะเป็นผู้โชคดีของใคร เฮ้ยกูเจอกระบะแล้ว
แถวนี้เรียกว่าอะไร
บริการประชาชน
โอ้ย จะไป ร้านบะหมี่โหน่งอะครับ
อ๋อพี่ต้องกลับรถเลยครับรถก่อนนะครับ
ไม่มีรถมาครับ
เดินมาครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ออกไปทางนี้ครับแล้วก็ตรงไปเลยในเมือง
แล้วแถวร้านบะหมี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
วัดธรรมดา
วัดธรรมดา
บอกลงวัดธรรมดาสามแยกสะพานพรหมณี
สามแยกอะไรเฮียจำ
สามแยกพันธปาพาพรหมณี
สะพานพรหมณี
สะพานพรหมณีวัดธรรมปัญญา
โอเคครับขอบคุณ
ครับครับ
ครับผมครับอยากชนะไปส่งผมได้ไหมครับ
ผ่านพี่โหน่งมาพี่ มาเร็ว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 พี่มาดึงแม่ เร็ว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  ไม่จอดเหรอ ทำไงดีวะ
เราเลิกเล่นแล้วไปหาข้าวกันกินไหมแล้วก็
ยอมแพ้ไหม มานี่หน่อย มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อย ป้า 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 หาร้านพี่โหน่งว่ะ อุ้ยรถสวยด้วยอ่ะ Transformer เฮีย Transformer หาร้านพี่โหน่งพี่ เฮ้ย สวัสดีครับ
เอานี้เราไปไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อะไรครับผมเฮ้ย
ใช่ค่ะ
อุ้ยมีคนเอามา
แต่ลูกมันจะแตกหน่อยนะคะพี่
ได้ครับแต่ก็กินจะไปไหนกันครับเนี่ย
มันโดนฝน ไม่ไป เอามายงชิดไปแจกค่ะ
โอ้เหรอครับโอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม อุ้ยเขาน่ารักมากเลยนะแต่ ขอบคุณของมากๆเลยครับแต่ว่า โอ้โห
เหนื่อย คันแรกกูก็นึกว่าง่าย ที่นี่ที่ไหนเฮีย
มันจะมีซ้ายมีขวามันตรงไปเนาะ
ตรงปะ
สอบถามนะครับไปร้านบะหมี่โหน่งไปทางไหนอะครับ
โอ้บะหมี่โหน่งนู่นมันต้องออกเนี่ยตรงไปเนี่ยค่ะ มันต้องออกเนี่ยตรงไปเนี่ยค่ะ
ครับ
ตรงไปแล้วก็ไปออกแยกช้าง
อ๋อ
พอเราไปนี่มันจะไปเจอไฟแดงใช่ไหมคะมัน
ครับ
ครับ
ก็จะเขียนว่าแยกช้างไฟแดงแยกช้างเนาะ
แล้วก็ตรงไปอีก
ตรงขึ้นไปเลย
ครับ
อ๋อ
ตรงไป
พี่ไม่ผ่านใช่ไหม
พี่ตรงไปพี่ไปนี่
อ๋อโอ
ไม่ผ่าน
อ๋อ
เคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ไปไหนกันอ่ะ
ไปร้านบะหมี่โหน่งครับ
ไปร้านบะหมี่โหน่ง
อ๋อแล้วเดินกันไปเหรอ
โบกรถไปเลยครับ
อยากก็หารถโบกเรื่อยๆครับ
อภิวาทนาสี
เฮียดูดิ ไม่ใช่ประเคนไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโบกโบกไม่เป็นไรเอาโบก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 
กระบะข้างหลังอ่ะกระบะ โอ้ไม่ได้หรอกนั่งไม่ได้อ่ะ จริงป่ะ ไปร้านพี่โหน่งไหมพี่ ผ่านร้านพี่โหน่งไหมพี่
ได้
เฮ้ยผมขอต่อไปหน่อยขอ10 นาทีไปเลยพี่เร็ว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  เร็ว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 ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากพี่โอ้ย
โบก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 
คันขาวอ่ะ ปุ๊บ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 แล้วเขาติ๊กไฟ
Hello hello ไปเลยไปเลยพี่ไปเลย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 พี่ไปเลย
อุ้ย
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย ไปเลย เราขึ้น
ผมมี 4.5 เราต้องไปจบ 3.5
ประมาณ55
เฮ้ยแต่เราได้กระบะซิ่ง2คันแล้ว ต่อไปเราดูล้อทองเดียวเลย
ขอบคุณพี่เขานะครับผม
เหนื่อยหารถยากนะเฮีย
หารถยากมากรถเยอะแต่ไม่มีกระบะไง
หรือว่าเรายอมแพ้แล้วเราก็ใช้ตังค์แก้ปัญหาแล้วก็ไปขอยอมแพ้
แล้วก็ไปขอยอมแพ้กูถึงแล้วแต่กูโกง
ให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยทำไมอ่ะให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยทำไมอ่ะ
มันไม่คิดแต่ที่แรกวะมันไม่คิดแต่ที่แรกวะ
ครับถึงแล้วครับผม
นั่นหมูฝอย
สบายแล้วทีเนี้ย
ซื้อของฝากหน่อยฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปนั่งชิลรอ2ทีมแล้วนะ คิดว่าจะมาถึงกี่โมงวะที่2ทีมนั้นน่ะ
ตอนนี้บ่าย 2:45
บ่าย 2:45 6 โมงถึงเปล่าอ่อนๆทั้งนั้นนะ2ทีมนั้น
มึงว่ากี่คันวะมันเปิดแมปไม่ได้ไม่มีมือถือกี่นาทีอะไร
นาทีอะประมาณได้ถึง10 โลวะเกือบอะ
น่าจะได้อะ 7-8 โลมี น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่
กูว่า10 นาทีแล้วเขาขับแบบนี้กูว่าถึงพี่หนุ่ม
ไม่แน่นะนี่เขาขับเร็วนะได้อยู่นะ
คันเดิมคันเดิมคันเดิม
ได้ค่ะ ไปส่งก็ได้ไปส่งก็ได้ ลงไปแล้วจะไปออกแยกช้าง มันจะมีพอเราไปนี่มันจะเจอไฟแดงใช่ไหมคะแล้วก็จะเขียนว่าแยกช้างไฟแดงแยกช้าง
แล้วตรงไป ทางผ่านป่ะครับ
ไม่ทางผ่านเราจะไปส่งสงสารเห็นเดินเหงื่อตกเลย
โอ้
เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ผมขึ้นได้แค่10 นาทีครับ
10 นาที
ได้
กี่โมงแล้วคะหนูไม่มี
นั่งคุยกับแฟนบอกเขารถเสียหรือเปล่าว่าจะไปส่งเขาอยู่ในกลาง
ขอบคุณค่ะ
ผมไป
บ่าย 2:45
นั้น
55
จอดให้หนู55จอดให้หนูได้ไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ครับ
นี่ไม่เอา
ไม่กติกาห้ามขึ้นรถครับ
อ้าวเหรอ
ต้องตั้งหลังที่เดียวครับ
กระบะนี่เต็มเลย
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้
เดี๋ยวบอสขึ้นก่อนเดี๋ยวบอสขึ้นก่อนเดี๋ยวบอสขึ้นก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยว
แต่ครั้งนี้เราไปนั่งกินข้าวรอชั้น2แล้วพอมันเข้ามานั่งรอชั้น1เราค่อยตะโกนลงมา
อ้าวมายังอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยแต่เรานำเขามาอย่างงี้โอ้ยชิวอ่ะ
โอ้ยกระบะไม่มีหลังคานี่มันสุดยอดจริงๆเลย
เขานำไปแล้วอ่ะ
ไม่เขานำไปแค่ไม่ไกลหรอก
เรายอมแพ้เลยไหมเราผิดกติกาไปเลยอ่ะ
ทำอะไรผิดแล้วทำอะไร
ใช้เงิน
จะโบกแท็กซี่
เราใช้เงินไม่ได้อีกเราไม่มีของจะใช้เงิน
เอาเงินเกินไหนมีอยู่40 บาท
โอนให้เขาขอเลขบัญชีเขาไว้ก็ได้เดี๋ยวค่อยโอน
ถ้าโกงไงก็โกงไงก็เนี่ยครับก็ส่งที่เลย
ไกลแล้วฮะ2 นาที
ผมว่าพี่ป๊อปต้องเจอหนักอ่ะ
เขาหน้าไม่ไปคนเดียว
ว้าวแบบไปต่างจังหวัดเลยอ่ะ
แล้วให้โกโปรมาเดียวทิ้งตังไว้20 บาทด้วยเฮีย
สบายใจ กินจนน้ำจะหมดแล้วรอกินข้าวพร้อมกันเนี่ย <laughs> แล้วไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวสักทีเนี่ย
เพราะยังไงเราก็ต้องไม่โกงเขาแล้วกติกาป่ะ
เอาเลยพี่โหน่งมาเนี่ย
ขอบคุณครับพี่
ใจเย็นใจเย็นให้เขาจอด
เฮ้ยแล้วเราก็บุกต่อได้เลยเนี่ยอันนี้คือถนนหลวงของเราแล้ว
จอดเลยครับพี่ เฮ้ยถึงว่ะเฮ้ยถึงเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นมันพอดีเลย เลยเหรอ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับนี่คือผู้อุปการะคุณของผมขอบคุณมากครับที่ช่วยผมนะผมมาถึงพอดีแบบ10 นาทีจริงๆอ่ะขอบคุณครับพี่เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับผม ไปเร็ว ได้อะไรครับพี่มาเลยพี่จะโฆษณาอะไรมาบอกผมฝากนะฝากด้วยผู้อุปการะคุณของผมขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับไป ไม่เราไม่ได้โกงนะให้ดูเวลา10 นาทีจริงๆตะกี้โทษฟังหน่อย เฮียแอบก่อนเร็ว พี่โน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้แล้วใช่ไหม
ตรงไปเหรอครับ
ตรงไปแล้วก็พอถึงตรงทางนี่นะทางแยกนะแล้วเลี้ยวขึ้นไปแล้วไปเจอสี่แยกไฟแดงก็โหน่งช่า
ครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวจะเจออีก3คนอยู่ข้างหน้าไม่ต้องไปรับนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้เพลงมันนะเพลงมัน
เอาเติมสินี่เติม
อันนี้คือไม่เอาชนะแล้วนะ
ลูก2 บาทครับ
10 ลูกไหมแบ่งกัน
เหลือ30 บาทเหลือมาซื้อน้ำอีก10 บาท ให้มึง น้ำเปล่าขวดเท่าไหร่ครับ เอาเย็นๆ
ราคาเนี่ย
น้ำเป๊ปซี่อ่ะ ขาดไป5 บาท เอาน้ำเปล่าเย็น
ๆอ้าวหมดตังค์แล้ว
หมดละ
ไม่เหลือแล้วละ
ไส้กรอกร้อนๆอากาศก็ร้อน ภารกิจแม่งอะไรว่าต่อเนื่องเฉยเลย ATV มาโบกรถต่อเลยกูว่าตอนนี้เขาน่าจะถึงแล้วแหละ
แต่เราแพ้ดิ
เราแพ้อยู่แล้วตอนนี้ ยอมแล้วไง ถ้าเกิดเขาไม่ถึงอะรถเราผ่านมาต้องเจอเขาโบกแล้วไง
แพ้เว้ยแพ้เว้ย
รู้แล้วตะกี้จะหมดแรงเพราะอะไรเพราะมันหิว
รู้สึกยังไงบ้างที่มีตังค์40 บาทถ้าเป็นชีวิตจริง
ทรมานมาก
แล้วพี่รู้ตัวเมื่อไหร่ว่าพี่กินเยอะตอนมีตังค์แล้วป่ะ
เจมส์ครับ แต่อันนี้ขอพูดจริงๆนะข้าวหมูกรอบร้านพี่โหน่งเด็ดจริงอันนี้ผมเคยกินแล้ว
ครับออกไปแล้วเลี้ยวขวาครับ ครับ
ขอบคุณครับเราถามทุก100 เมตรเลยนะ
ทุกคนตอบมาเลยว่าไม่ไกลแต่ทุกคนขับรถ เดินต่อไประยะทางก็จะสั้นลงไปเรื่อยๆ
มันไม่มีที่ให้หลบลงเลย
หรือเฮียฮงไปทีสตกวะไม่ได้มาจริงเนี่ยนี่ไปแอบมองนี่เรามากินร้านพี่โหน่งชั้น2นะครับ
โบกฝั่งนู้นไหมไอ้เหี้ยกระบะมันมาเลยฝั่งนู้นน่ะ
ไม่จอดครับ คุณตำรวจครับประชาชนกำลังได้รับความทุกข์ร้อนผมจะตกบ่อบัวนะ
ไม่เมื่อกี้เราไม่น่าแวะตลาดเราควรจริงจังเลย
ติดชิวติดชิว
ตอนนี้กระบะผ่านเราไปประมาณ20กว่าคันได้
เฮียดูไม่น่าไว้ใจอ่ะ
ไม่น่าตากูไม่น่ารับด้วยมั้งไอ้เหี้ยแก้มไม่ช่วยกูบอกอ่ะ
เอางี้ไหมตัดสินใจเลยเดินเนาะ
เดินมา เฮ้ย
เอาละครับคุณผู้ชมเหมือนกับว่าทีมเฮียฮงนั้นจะเจอปัญหาหนักแล้วเรียกรถเท่าไหร่ก็ไม่มีใครจอดรับ เฮ้อสงสัยหน้าลุงอ่ะแกจะโหดไปมาเอาใจช่วยกันดีกว่าว่าทีมเฮียฮงนั้นจะไปถึงจุดแลนด์มาร์คกี่โมง สู้ๆนะเฮีย
แล้วเราไม่กินได้แค่40 บาท
ไม่เกี่ยวแล้วจบภารกิจแล้ว
เออว่ะยังคงเลี้ยงเนี่ย
สั่งกลับบ้านได้ไหม
เอาดิก็เราชนะอ่ะ
40 บาท30 โลพี่บอกเดือนละครั้งกูขอปีละครั้งได้ไหมกูขอปีละครั้งได้ไหม
ไม่ครั้งหน้าต้องหาคนมาแข่งด้วยแล้วหนูไม่แข่งด้วยแล้ว ไหนก็มี
นู่นปะ น่าจะใช่
ไม่ใช่หรอ
น่าป้ายน้ำตาลน้ำตาล
2,000 years later.
ไม่ครั้งหน้าต้องหาคนมาแข่งด้วยแล้วหนูไม่แข่งด้วยแล้ว
กูขอปีละครั้งได้ไหม
เฮียถึงแล้ว ไม่ไหวแล้ว เดินเราเดินกันมา2 โลกว่าแล้วเฮีย
อันนี้เข้าไปเราต้องไม่เล่นเหนื่อยนะเราต้องเล่นแบบ
ฮะ
เล่นแบบมีความสุขเราห้ามเหนื่อยโชว์นะโอเคป่ะ
แบบสบาย
ไอ้เหี้ยแม่งต้องขิงกูชิบหายไปบวงแน่
จริงเนี่ยเขาเพิ่งมาถึงเว้ยกล้องอยู่ตรงนู้นผมเห็นแล้ว
ทำไมดูชิวกันจังเลย
เออเหมือนเขาสบายเหมือนเขาสบายนะ
เฮ้ยมันดูสบายเกินไปถ้าเดินเหงื่อไม่ออกเลยเหรอ
โอ้ยเฮียหูสบายเฮียเดิน
โอ้ย
ดูดิโอ้โหน่าสบายกันเลย
น้ำ
หิวว่ากินข้าวดิเฮีย
เดินมา2 โลกว่า
จริงเหรอ เอาน้ำไม่เฮียหน่อยเดี๋ยวโหข้าวไม่บอสหิวละ
คันที่สองที่มาผู้ใหญ่ใจดีหรอก
คันนี้มาคันนี้หรอ
ไม่คันนี่กูเดินมาจากตลาดเลยอะ
เดินมาจากไอ้ตรงสี่แยก
ตลาด
สี่แยกที่มีตลาดมีเซเว่น
ของกู2คันถึงเลย
แต่ก็เรียกคันที่สองเกิน10 นาทีเลย
ไม่เกินพอดีไปเลยเฮียรู้ว่าคันที่2อ่ะขับแบบหูเดอะฟาสแต่ของผมมาทางเดียวเลย
ไม่มีตลาดนะ
นี่ไม่ข้ามสะพานไหมล่ะ
ไม่มี อ๋อเฮียมาจากสามแยกไฟแดงข้ามสะพานมาของผมไม่ข้าม
ตรงอย่างนั้น
ของผมเลี้ยวมาถึง
มาคนละทางจบ
ก็ที่จริงมันใกล้มากผมบอกเฮียว่าผมมารอเฮียชั่วโมง
กูเดินก็ชั่วโมงไอ้เหี้ย
วันนี้นะฮะ40 บาท30 โลก็ไม่เป็นไรนะวันนี้จะโทษใครไปโทษไอ้ป๊อปมัน ยืดซองมาให้ไม่รู้เรื่อง วันหลังน่ะเราเอาซองให้มันใส่ไปแค่20 บาทพอแล้วก็ให้มันถือ GoPro แบบเดียวแล้วกลับ
แล้วก็50 โล
ไม่ใช่คนดูเขาต้องการไง
40 บาท30 โลนี้มันไม่ได้ง่ายนะครับอย่างที่ผมบอกนะ
ไม่มีใครแพ้ชนะจากการ
ไม่มีครับไม่มีนะเดี๋ยวนี้เราสั่งบะหมี่พี่โหน่งกินนะ จบขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์ดูนะครับผมเดี๋ยว40 บาท30 โลคราวหน้าจะไปที่ไหนเนี่ยไม่เอาแบบนี้แล้วนะเซอร์ไพรส์อย่างนี้ไม่ไหวนะเว้ยบางทีมันติดมันเหนื่อยเอาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
มามีซองอะไรอีก
มาดีฮะ
มาอีกซองหนึ่ง
ไม่เอาแล้ว
มีกูมีซองให้มึง
ซองอะไร
กูมีซองขาวมึงเอาไปออกไปเลย ไปฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ